การเมืองในบ้านเราร้อนๆนะนักการเมืองเราเนี่ยแหม เห็นประเทศสงบไม่ได้นะ มีการเคลื่อนไหวเรื่องการปรับครม.และก็ที่สำคัญคือพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งมี36เสียงเนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้แล้วแหละถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารอิตาเลียนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วเอารูปนี้ส่งไปให้สื่อออกมาเลยโอ้โหนี่เหมือนกับเป็นความพยายามที่จะแสดงพลังของกลุ่มที่ไม่เอาคุณพีรพันธ์แต่สุดท้ายเนี่ยยุทธการนั้นนะ มันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าเลขาธิการพรรคเขาไม่เล่นด้วยล่าสุดมีความเคลื่อนไหวนะครับอย่างที่แต่ท่านทราบกันดีแล้วแหละนะครับ มีสสรวมไทยสร้างชาติกลุ่มหนึ่งนะครับนำโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์และก็เป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติทำหนังสือถึงนายกนะสาระสำคัญเนี่ยไม่ต้องอ่านทุกตัวอักษรสรุปให้ฟัง นะเขาก็อ้างเหตุผลนู่นนี่นั่นโอ้ตอนนี้โลกมีปัญหาเยอะแยะประเทศไทยได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าแหมรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยขาดความรู้ความสามารถในการบริหารงานอย่างนั้นเลยนะเปลี่ยนเถอะนายกและที่สำคัญเนี่ยมีประเด็นที่พุ่งเป้าไปที่คุณพีรพันธ์ด้วยเพราะในหนังสือนี้พูดเรื่องเกี่ยวกับประเด็นจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งก็คือเรื่องที่คุณพีรพันธ์เนี่ยถูกไปร้องที่ปปช.ไอ้เรื่องถุงยังชีพมีชื่อมีรูปตัวเองเรื่องการถือหุ้นในบริษัทเอกชนนะที่มีคุณสนธิยาสวัสดีไปร้องนะครับร้องทั้งกกต.ร้องทั้งปปช.เขาก็ยกขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่ากันนั้นเลยนะครับเพื่อชาติและประชาชนนะให้เหมาะสมกับสถานการณ์โลกโอ้ต้องหาคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่มีคุณภาพกว่านี้มานะเขาก็เลยบอกนายกเปลี่ยนเถอะนะเปลี่ยนในเฉพาะโควต้าของรวมไทยสร้างชาตินะแล้วก็มีรายชื่อสส21 คนแนบท้ายนอกจากรายชื่อแล้วเนี่ยนะครับ ไม่พอเซ็นด้วยนะเซ็นกำกับด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนี่ก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นคุณพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะศาสตราศรีปานพิมพัทราวิชัยกุลวิชัยสุดสวัสดิ์นะ สันแซ่ตั้งสุพลจุนสายธนกรวังบุญคนชนะวัชระยาวอหสัน พิพิธรัตนรักษ์พันศักดิ์บุญแทนปรเมศนะไม่ใช่ปรเมศผู้โตนะปรเมศจินาถนอมพงษ์หลีกภัยนางสาวกุลวดีนพอมรวดี แล้วก็ทิวันรัตน์อังกินันอภิชาติแก้วโกศลจิรวุฒิสิงโตทองเกรียงยศสุดลภาชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์เกชาศักดิ์สมบูรณ์อนุชานาคาสายทั้งหมด21คนที่ร่วมลงชื่อแล้วก็แนบ ไปกับหนังสือถึงนายกขอเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาตินะครับอันนี้เป็นข่าวที่ร้อนแรงมากในวันนี้แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับหนังสือฉบับนี้ออกมาเผยแพร่ได้ไม่นานนะ ไม่ทันข้ามคืนนะชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมง หนึ่งในคนที่มีรายชื่อแล้วก็มีลายเซ็นอยู่ในหนังสือฉบับนี้ คุณวิชัยสุดสวัสดิ์ คุณวิชัยสุดสวัสดิ์เนี่ยเป็นสสชุมพรนะฮะ เป็นสสชุมพร ก็โพสต์เลยนะครับบอกว่าผมในฐานะตัวแทนนะไม่ใช่อันนี้วิชัยสุดสวัสดิ์นะ ไม่ใช่ลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกคนนี้ ผมในฐานะตัวแทน นี่คุณวิชัยเนี่ยวันนั้นที่คุณสุชาติพา วงเล็กนะหลังจากกินวงใหญ่แล้วมีวงเล็กถัดมาอีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็ ไปร่วม มื้ออาหารกินกาแฟอะไรกันกับคุณสุชาติด้วย แต่เมื่อคืนนี้โพสต์เลยนะครับหลังจากฉบับนี้ออกมาบอกว่าในฐานะตัวแทนของสสทั้ง3เขตของจังหวัดชุมพร ขอยืนยันพวกเราไม่เคยได้ลงชื่อในหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ปรับครม.ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ปรากฏตามข่าวเรื่องดังกล่าวไม่จริงนะโอ้โหแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วโพสต์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเองนะคุณวิชัยบอกเลยชุมพร3คนไม่เอาด้วยแล้วก็ไม่ได้เซ็นด้วย ซึ่งถัดมาเนี่ยนะครับคุณสุพลจุนใสเป็นสสชุมพรเหมือนกันเนี่ยนะครับก็ออกมายืนยันว่าสิ่งที่คุณวิชัยโพสต์เนี่ยใช่เลยเพราะว่าคุณสุพลจุนใสเนี่ยท่านก็แชร์ Facebook ของแชร์โพสต์ของคุณวิชัยสุดสวัสดิ์นะคือไม่พูดว่าอะไรมากแค่แชร์ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เป็นไปอย่างที่คุณวิชัยพูดเอาไว้ว่าสสชุมพร ไม่ได้ไปร่วมลงลายมือชื่อในหนังสือฉบับนี้ ทีนี้ เรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยใครไปเซ็นเหรอ ในเมื่อเจ้าตัวก็บอกเขาไม่ได้เซ็นนะณขณะนี้ก็เริ่มมีการตั้งข้อสังเกตกันแล้วว่าเอ๊ะไอ้ลายเซ็นที่อยู่แนบท้าย21รายชื่อเนี่ย ตกลงมันเซ็นจริงกี่คน มีการเซ็นแทนกันหรือไม่อย่างไรนะบรรดานักสืบโซเชียลก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องน้ำหนักของลายมือเรื่องปากกาแท่งเดียวกันหรือเปล่าสีเดียวกันหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จับตาดูว่าจะมีใครที่ออกมาปฏิเสธเหมือนคุณวิชัย หรือเปล่าว่าเฮ้ยเอาชื่อผมไปได้ไงผมไม่ได้เซ็นด้วยนะผมไม่รู้ด้วยนะและปฏิบัติการครั้งนี้จะแป๊ก อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า อันนี้น่าจับตามองเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอหนังสือฉบับนี้ออกมาเนี่ยก็เริ่มมีการตีโต้นะตีโต้ในเชิงข่าวสารนะครับจากอีกฝั่งหนึ่งนะคืออย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่า พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้เนี่ยนะครับก่อนจะรวมไทยและไปสร้างชาติเนี่ยนะรวมกันให้ได้ก่อนเนี่ยนะมันวันนี้มารวมกันไม่ได้แล้วกลุ่มหนึ่งนะครับที่เปิดตัวเปิดหน้ามาอะไรสุชาติชมกลิ่นก็พยายามจะเคลื่อนไหวนะ ด้านหนึ่งก็บอกจะไปตั้งพรรคใหม่ด้านหนึ่งว่าก็จะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนะล่าสุดจะปรับครม.เนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีแต่กลุ่มคุณสุชาติกลุ่มคุณพีรพันธ์กลุ่มคนที่สนับสนุนพีรพันธ์เนี่ยเขาก็ออกมาตอบโต้นะครับคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือนายชื่นชอบคงอุดม นายชื่นชอบคงอุดมนี่เป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองประจำรองนายกก็คือเป็นทีมงานของคุณพีรพันธ์นั่นแหละนะครับโพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกว่า อย่ายอม คนชั่วนะครับเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่ปัญหาในพรรครวมไทยสร้างชาติแต่มีคนชั่วพยายามทำลายคนดีที่พยายามทำงานเพื่อประชาชนทำทุกวิถีทางแม้โกหกหน้าด้านบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของท่านพีรพันธ์แล้วก็ยกโพสต์ของคุณวิชัยสุดสวัสดิ์นะครับที่ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้เซ็นนะคุณชื่นชอบบอกนี่นะนี่มันโกหกต่อหน้าประชาชนเลยนะครับ ในขณะที่ อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับคุณ เดี๋ยวนะ คุณสามารถมาลุลีมนะครับก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะคุณสามารถมาลุลีมนี่รอบนี้ไม่ได้เป็นสสนะแต่ว่าเป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ตามกันมาอยู่ รวมไทยสร้างชาติด้วยนะ คุณสามารถมาลุลีมเนี่ย ตั้งข้อสังเกตนะครับถึงเนื้อหา นะถึงเนื้อหาในจดหมายฉบับนี้นะครับที่พูดถึงเรื่องของความไม่เหมาะสมในคุณสมบัติของ รัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติคุณสามารถมะลุลีมนะซึ่งใช้ชื่อ Facebook ว่าสามารถมิรู้ลืมมะรุลีมเนี่ยนะครับ โพสต์บอกว่าโป๊ะแตก แต่เรือไม่ล่มครับรทสช.มีผู้นำที่ไม่มีความรู้ความสามารถแหมกล้าเขียนจริงๆ ต้องเป็นคนที่ไม่มีผลงานจริงๆถึงกล้าเขียนแบบนี้ ลายเซ็นปลอมส่งนายก อยากเป็นรัฐมนตรีขนาดนั้นเลยหรือครับคือแกก็บอกว่าแหมในจดหมายเนี่ยบอกว่ารัฐมนตรีของพรรคที่เป็นอยู่เนี่ยนะไม่มีความรู้ความสามารถแล้วหนึ่งในคนที่เซ็นก็เป็นรัฐมนตรีอยู่อะ ใครครับคุณสุชาติไงคุณสุชาติเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสามารถมัลลุลีมก็เลยแหมบอก สวนเลยโป๊ะแตกเลยนะแต่ว่าเรือไม่ล่มแน่นอนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณบอกว่า ไม่มีผลงานอะไรต่างๆก็ในนั้นก็มีรัฐมนตรีอยู่ด้วยนะนี่แหละครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะจริงๆในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยอย่างที่ท่านติดตามข่าวมาก็จะเห็นแล้วครับว่า มีความเคลื่อนไหว นะของสสกลุ่มหนึ่งมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าแบบฉันจะไม่อยู่หรือถ้าฉันอยู่เนี่ยหัวหน้าพรรคคนนี้ก็ต้องไม่อยู่หรืออยู่ก็ต้องไม่มีบทบาทนะก็มีการปฏิบัติการมีการเปิดยุทธการนี่พูดภาษาทหารหน่อยนะครับเปิดยุทธการกันมาเป็นระยะระยะนะครับก็เหมือนกับประลองกำลังกันนะ วันนี้ก็ต้องดูกันละครับว่า ใน 21 คนเนี่ยนะนอกจากทีมของสสชุมพรแล้วเนี่ยนะครับสสจังหวัดชุมพรแล้วเนี่ยนะครับจะมีใครออกมาเปิดตัวอีกว่าเฮ้ยผมเปล่านะผมไม่ได้เซ็นนะ แล้วที่สำคัญในตอนนี้ในโซเชียลกำลังจับผิดกันสนั่นหวั่นไหวเลยว่าไอ้ลายเซ็น21 ชื่อเนี่ยที่เซ็นกันไปเนี่ย นะ มันใช่เจ้าตัวเซ็นหรือเปล่า หลายคนบอกถึงขนาดว่านี่นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเป็นนักเรียนนะคุณผู้ชม เวลาที่เราหนีโรงเรียนไม่รู้ใครเคยบ้างนะผมนี่เคยหนีโรงเรียนนะแล้วก็วันรุ่งขึ้นต้องไปโรงเรียนนะมันต้องมีใบลาส่งครูแล้วก็เขียนจัดแจงเขียนจดหมายเองเลยด้วยลายมือนะเรียนคุณครูนะนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ลงท้ายว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงก็มีลายเซ็นผู้ปกครอง แต่ไปให้แม่เซ็นไม่ได้ว่าหนีโรงเรียนไปเซ็นก็โดนแม่หวดไม่มีจดหมายลาไปครูก็หวดอีกอย่ากันนั้นเลยนะปลอมลายเซ็นแม่ซะเลยเนี่ยนะนี่ผมก็หวนนึกถึง อดีตแบบนั้นเนี่ยนะครับแต่อันนี้จะปลอมไม่ปลอมไม่รู้เดี๋ยวรอดูว่า นะเพราะมันมีคนออกมาปฏิเสธแล้วไง นอกจากวิชัยสุดสวัสดิ์แล้วจะมีคนอื่นๆไหม นะอันนี้นะอ้าว นะครับก็ต้องพิสูจน์กันนะเรื่องนี้พิสูจน์ไม่ยากหรอกนะว่าหนึ่งเรื่องลายเซ็นเนี่ยนะมีคนจับผิดแม้กระทั่งว่าลายเซ็นคุณสุชาติเนี่ยสมัยอยู่พรรคพลังประชารัฐเป็นอีกลายเซ็นหนึ่งนะอะไรแบบนี้นะครับแต่ลายเซ็นในช่องที่ เขียนจดหมายถึงนายกไม่ใช่นะ นะฮะ เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพรรครวมไทยสร้างชาตินี่ไงคุณผู้ชมก็ช่วยกันคอมเมนต์เลยนะครับ บอกว่าปากกาสีหมึกคล้ายๆกันเอาใครมีความเห็นอย่างไรนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยมีประวัติแบบผมแหละนะปลอมลายเซ็นในจดหมายลาถึงคุณครูอะไรเงี้ยนะฮะ เอาอันนี้เป็นเรื่องภายในประเทศของเรานะครับเรื่องภายในประเทศเรื่องของพรรคการเมืองว่าด้วยของ การปรับครม.นะครับซึ่งจะมีการปรับหรือเปล่าเนี่ยนะครับ วันนี้เองเนี่ยสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป พอสมควรแล้วนะครับเพิ่งดูท่าทีจากพรรคภูมิใจไทย